และได้ข่าวว่าจะไปกินลูกชิ้นยืนกินด้วยหรือเปล่าครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เออเราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันในรายการอาหารไทยง่ายๆทำได้ที่บ้าน วันนี้มีเมนูน้ำจิ้มลูกชิ้นที่กำลังโด่งดังเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกระแสของ LISA แบ็คพิงนั่นเอง สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นั่นเองครับ เรามาแกะสูตรง่ายๆด้วยกันที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านครับ สำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เนี่ยเคล็ดลับพิเศษเลยนะครับก็คือตัวน้ำพริกเผานั่นเองนะครับที่เป็นตัวชูโรงนะครับส่วนผสมนะครับก็จะเป็นน้ำมันที่เราใช้เจียวหอมเจียวน้ำมันที่ทอดพริกนะครับนำมาเป็นตัวผัดนะครับแล้วก็จะมีตัวพริกนะครับที่เราเอาไปเจียวนะครับให้มันสุกหอมนะครับวิธีการเจียวตัวพริกเนี่ยนะครับเราก็สามารถเจียวโดยการที่เอาไปคั่วก็ได้หรือจะเอามาทอดก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหอมเจียวหอมเจียวเนี่ยถ้าใครหาวิธีทำนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นไว้ให้นะครับวิธีเจียวหอมเจียวนะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกเลย พริกทอดนะครับเราก็เอาไปโขลกนะครับให้ละเอียดประมาณหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผัดสักเล็กน้อย ให้มีความหอมขึ้นมาอีก พอตัวพริกเริ่มหอมนะครับใส่หอมเจียวลงมาเลย คราวนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ทั้งตัวพริกและหอมเจียวแค่นี้นะครับก็จะเป็นตัวน้ำพริกเผานะครับสำหรับที่นำไปใส่ในน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินนั่นเองผัดแค่พอเข้ากันนะครับตัวนี้เป็นตัวชูโรงนะครับตัวชูความหอมของน้ำจิ้มยืนกินเลย เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับน้ำมะขามเปียกที่เราทำเนี่ยให้ทำเป็นน้ำสองนะครับถ้าว่ามันเข้มข้นเกินไปเนี่ยนะครับมันจะมีความเปรี้ยวโดดนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่ตัวน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งไฟ ไฟเดี๋ยวเราใช้ไฟกลางๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้ตัว น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตัวน้ำมะขามเปียกละลายเข้ากันนะครับ พอน้ำมะขามเปียกและน้ำตาลเนี่ยละลายเข้ากันนะครับเคี่ยวให้เดือดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวเกลือลงไปนะครับเกลือป่น ตามด้วยน้ำปลานะครับ คราวนี้เราก็เคี่ยวต่อนะครับ ให้ลักษณะที่เดือดเนี่ยเริ่มเดือดเป็นฟองใหญ่ๆมากขึ้นนะครับ ลักษณะที่ได้นะครับเราก็สังเกตเนี่ยตัวน้ำซอสเนี่ยฟองมันจะน้อยลงนะครับฟองขาวๆนะครับที่เกิดจากตัวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ที่มันเคี่ยวเข้ากับตัว น้ำมะขามเปียกเนี่ยนะครับมันหายไปน้ำเริ่มใสนะครับเดือดเริ่มฟองช้าๆนะครับเดือดฟองใหญ่มากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่พริกเผานั่นเองนะครับลงไป ที่เราทำนะครับ คนให้เข้ากัน พอเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ใส่ตัวแป้งนะครับละลายน้ำนะครับค่อยๆใส่นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับโรยพริกทอดลงไปเลย พอเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ปิดไฟนะครับแล้วก็ไปกินกันได้เลย เดี๋ยวเรามากินกันเลยลองชิมดูซิ น้ำจิ้ม ต้องแบบนี้นะครับต้องจิ้มให้ทั่วถึงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ งำๆเลย นี่นะครับ หืม ว้าว อร่อยมากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ต้องการเดินทางไกลๆไปทานถึงที่บุรีรัมย์นะครับสามารถนำน้ำจิ้มสูตรนี้นะทำที่บ้านได้นะครับง่ายๆเลยนะครับด้วยตัวของคุณเองอาจารย์ confirm เลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกับที่บุรีรัมย์แน่นอนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy.